สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้จะพาทำตำบักแตงนะคะเด้อ ตำใส่ครกหินค่ะ ตำแตงครกหินจ้า ไปรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตำหมากพริกค่ะ กับกระเทียมจ้า โขลกตำหมากพริกจ้าพี่น้อง ตำบ่ต้องแหลกปานใดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันสิเผ็ดหลายค่ะ ตำพริกกระเทียมแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ย ลวง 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 ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงนัวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เทน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ระวัง ระวัง มันสิร่วง มันสิร่วง ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าของนักร้องลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ยั่วยั่วยั่วพี่น้อง ยั่วยั่ว แล้วก็ตามด้วยมะนาวจ้า มะนาวไปครึ่งลูกนะคะ ใส่มะนาวแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่แตงลงไปนะคะ ใส่แตงลงไปแล้วก็ตำเลยค่ะ บรรเลงเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ยั่วยั่วพี่น้อง ยั่วยั่ว ซิมเบิ่งก่อนค่ะ แซ่บบ่ เบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่งตาแซ่บบ่ แซ่บขนาดพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วค่ะ แซ่บแซ่บ เบิ่งยั่วอีกก่อนเทื่อหนึ่งค่ะ สโลว์ก่อนเทื่อหนึ่งค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิยั่วให้เบิ่งอีกค่ะ ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากันก่อนค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องมาดามจินพากินพาทำด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องมาดามจินพากินพาทำค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ